สืบเนื่องจากศพของแตงโม นิดามีแผล 3 จุดที่น่าแปลกใจ คาดอาจจะโดนทำร้ายร่างกาย จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโม นิดา เนื่องจากอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระราม 7 ท่าเรือพิบูลสงคราม และหลายๆคนก็ได้ออกมาตั้งข้อสงสัยมากมาย โดยมองว่าเรื่องราวค่อนข้างจะไม่ชอบมาพากล และล่าสุดทางกู้ภัยที่ได้เห็นศพของแตงโม นิดาก็ได้ออกมาตั้งข้อสังเกตถึงบาดแผล ว่าบนร่างกายของเธอนั้นซึ่งมีทั้งหมด 3 จุดใหญ่ๆ เพราะดูแล้วบาดแผลทั้งหมดมีข้อสงสัยมากมายก็คือ 1. เปลือกตาขวาปิดสนิทเหมือนโดนกระแทกอย่างรุนแรง แผลเหมือนโดนคนชกเข้าที่เบ้าตา 2. เล็บที่นิ้วกลางมือขวาเหมือนหักและงอขึ้นเล็กน้อย คิดว่าเหมือนใช้แรงจับหรือกดจิกอะไรสักอย่าง ไม่มั่นใจว่าเป็นเล็บปลอมหรือว่าเล็บจริง 3. แผลที่ต้นขายาวประมาณ1ไม้บรรทัด ลึกจนเห็นกระดูก จุดนี้อยากจะทราบว่าถ้าแผลโดนใบพัดเรือ อย่างที่ทุกคนตั้งข้อสงสัย เครื่องยนต์ของเรือจะดับหรือไม่ และถ้าแผลเกิดจากการใช้ของมีคมทำร้ายร่างกาย คุณจะใช้ของมีคมฟันหรือแทงไปที่ต้นขาของเหยื่อหรือไม่ มันไม่ใช่จุดสำคัญของร่างกายเลย และทิ้งท้ายไว้ว่าจะไม่โพสต์แล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่าเคสนี้ค่อนข้างมีเงื่อนงำจริงๆ งานนี้คงต้องรอผลชันสูตรออกมาอย่างเป็นทางการ ว่าบาดแผลทั้งหมดนั้นเกิดจากอะไร หากมีความคืบหน้าจะรีบอัปเดตกันให้ทราบอีกทีค่ะ